ครับสวัสดีครับพี่น้อง แฟนกับแฟนช่องพี่น้อง ฮ้อนหลายพี่น้องฮ้อนฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ยนั่งใส่ก็บ่ได้ เบิดหนาวแล้วเขาเดือนมีนาแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับรู้สึกว่าฮ้อนหลาย ระยะหลังมันหนาว หนาวก็มาฮ้อนพี่น้อง นะครับเนาะเดี๋ยวก็ฮ้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝนนะพี่น้องเอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลง เหมือนกับแนวทางนะเปลี่ยนไปพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ กับรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องนะนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ ได้กันกรอง นะครับได้กันกรอง เอาตัวที่มันชัดเจนนะครับ เอามาลงให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ให้พี่น้องไปเบิ่งไปติดตามพิจารณา เข้าตาถือใจพี่น้องบอพี่น้องนะครับเนาะให้พี่น้อง เอฟ ซี เป็นคนตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ มักกะจัดพี่น้องขัดกะผ่านเนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยพี่น้องมื้อนี้สิไป ติดตามแนวทางของ เจ๊อ้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวไปใส่วันที่กันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่วันที่กันเลยเนาะ วันที่ วันที่หนึ่งมีนาเด้อพี่น้องเด้อ วันที่หนึ่งมีนานะครับ มีนาคมนะครับเนาะ มีนาคม นะครับวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้า นะครับ หกแปดพี่น้องนะครับ วันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกแปดพี่น้องครับ รัฐบาลไทยเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องนะครับเนาะไปพบไปพบกับของรัฐบาลไทยเจ๊อ้อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทย นะครับ ของเจอ้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับของเจอ้อยเด้อ เจอ้อยนะครับแนวทางเพิ่นกะ บ่ธรรมดา แฟนคลับเราก็หลาย ติดตามเราก็เยอะ นะครับ มาเบิ่งแนวทางของเจอ้อยเนาะเพิ่นวิ่งหยังให้พี่น้องวิ่งบนล่างเนาะ วิ่งบนล่างพร้อมจับคู่ ที่สวยรู้ถือตาบ่พี่น้องนะครับเนาะ วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับเพิ่นวิ่งบนล่างอีหยังพี่น้อง เจ๊อ้อยวิ่งบนล่างเนาะ แปด แปดกับเก้าพี่น้องนะครับ นี่คือเจเขาวิ่งเจ็ดเออวิ่งแปดกับเก้านะครับเนาะให้พี่น้องเอาไปพิจารณาไปเปรียบเทียบกับเจจิดังๆพี่น้องนะครับเนาะเข้ากันบ่ นะครับ สายวิ่งสายรูดสายมักเมื่อยพี่น้องถ้ามันใจเจ๊อ้อย อยากเอาแนวทางของเจ๊อ้อยสายวิ่งสายรูดไปพิจารณา เชิญครับผม นะครับ สำหรับแนวทาง เนาะ ถ้ามั่นใจแนวทางของเราเนาะพี่น้องเนาะนะครับได้เลย นะครับเนาะ ถามมาเบิ่งมาลุ่นมาชมเพิ่นจับคู่กันพี่น้อง แนวทางเจ๊อ้อยก็บ่ได้ขี้ริ้วขี้เลทุกสำนักทุกอาจารย์ที่อยู่ในช่องพ่อใจดี ไม่ขี้ริ้วขี้เลพี่น้องนะครับเนาะ ใส่ได้พอใส่พี่น้องกะบ่ถือว่ารุดกะ บ่โดน นะครับกลับขึ้นมาคือเก่าพี่น้องไม่นานเนาะ นะครับ พี่น้องครับแนวทางเจ๊อ้อยจับคู่พี่น้องนะครับจับคู่เนาะ จับคู่ นะครับ แปด หนึ่งพี่น้อง แปด สองพี่น้อง แปด สี่พี่น้องนะครับ แปด เก้า นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยจับคู่ให้พี่ให้น้องให้พี่น้องไปพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ว่าแนวทางของเพิ่นสิเป็นแบบใดให้พี่น้องจับตาพิจารณากันดีๆพี่น้องนะครับเนาะ ชุดที่สองพี่น้องนะครับ เก้า ศูนย์ เก้า สอง พี่น้อง เก้า สี่พี่น้อง เก้า แปด นี่ครับ เจ๊อ้อยก็ได้จับคู่เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณาเอาไปประกอบนอนฝัน นะพี่น้อง นะครับ เอาไปนอนฝันกัน นะครับสำหรับแนวทางของวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดพี่น้อง รัฐบาลไทยเจ๊อ้อยพี่น้องวิ่งบนล่างแปดกับเก้าเด้อ จับคู่แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่และแปดเก้าพี่น้องนะครับ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่และเก้าแปดพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยชุดเต็มพี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้แล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊อ้อยได้พี่น้องเด้อให้กำลังใจเพื่อนพี่น้องนะครับขอให้พี่น้องโชคดีทั้งไทยทั้งลาวทั้งลาวทั้งไทยเด้อครับเด้อ อ่ะมื้อแรงโชคดีทั้งลาวพัฒนายามกลางเว้นก็มาโชคดีทั้งไทยพี่น้องอ่ะ พอจะดีก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ